คิวรอนานสุดนี่รอกี่ชั่วโมงอะ สามชั่วโมงเหรอ วันไหนอะคะ ฟันดำปะ ขอยืมกระจกรถข้างๆ สวัสดีค่ะ คลิปนี้เรากลับมาที่ทาวน์อินทาวน์อีกรอบนะคะ รอบที่แล้วเราเคยมาถ่ายพี่อาร์ม หรือที่ตอนนั้นเราเรียกว่าบังนะคะ ร้าน Black Jack Coffee บังขายมากี่ปีแล้วจ๊ะ แปดปีตรงนี้เหรอ
นี้ประมาณหกช่วงนี้มันหากินยาก
หากินยากยังไงอะ
คนไม่ค่อยใส่ทองกันวิ่งไม่ค่อยถนัด
<laughs>
ที่คนมีตังก็ไปซื้อรองเท้า แล้วแม่งวิ่งไปถอดรองเท้ามันก็ไม่ได้
เอาไว้เลยมาชงโกโก้ดีกว่าใช่ป่ะ
เมื่อยมือหน่อยแต่อร่อยดี
อ่า ตอนนี้พี่แกขายดีจนย้ายร้านมาใหม่แล้วจ้าอยู่ฝั่งตรงข้าม เดี๋ยวมาเยี่ยมพี่อาร์มกันดีกว่า ก่อนอื่นอย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดไลค์ช่องไปโดยให้เราด้วยนะคะตามมาเลย เขาย้ายร้านขึ้นมาต้นทาวน์อินทาวน์มากขึ้น ตอนแรกที่เขาอยู่ในร้านอาหาร ถ้าจำไม่ผิดชื่อทองดีอะตอนนี้เขาย้ายมาเป็นแบบ stand alone ของเขาเลยอยู่แล้วอยู่ข้างๆเนี่ยเบส แกอยู่หรือเปล่าอะทำไมไม่เห็นเหมือนแกเลย เห็นเป็นเหมือน พี่พี่คนอื่นแทน เดี๋ยวลองดูนะ บังไปไหนแล้วอะพี่อาร์มไม่อยู่อะ เข้าร้านกันดีกว่า แต่พี่อาร์มเขาไม่อยู่อะไป ช่วงโควิดทุกเมนู สี่สิบ บาทเองอะจริงๆ ราคาเขาถูกอยู่แล้วนะ นี่เขาลดให้อีกอะดีมากเลย เดี๋ยวเขียนเมนูสั่งเลย เนสที White Malt ก็น่ากินอะ เราเอาเนสที White Malt นะ เขียนไปก่อนแล้วเดี๋ยวมาเอา เฮ้ยแต่นี้เขาก็ดูมีเมนู เป็นเมนูแบบ signature เขาตัวใหม่นะเนี่ย
ไม่เกิน
อันนี้คืออะไรอะคะตัวเนี้ย
มอคค่าแต่แค่มอคค่า
เป็นเมนูใหม่ปะ เออลองอันนี้ดีอะขอเปลี่ยนอันนั้นเป็นอันนี้ดีกว่า เขาบอกรอ ยี่สิบ นาที ร้านใหม่คือดูดีขึ้นมากอะ คือมันน่ากินมากอะแบบว่าโกโก้ที่เข้มๆแล้วแบบคลุกกับน้ำแข็งอะแบบแต่กินแล้วฟันดำเหมือนรอบที่แล้วแน่ๆ ฟันดำปะ จริงเหรอ คิวรอนานสุดนี่รอกี่ชั่วโมงอะ สามชั่วโมงเหรอ วันไหนอะคะ
ส่วนมากจะเป็นวันเสาร์อาทิตย์ครับ
เสาร์อาทิตย์อาจจะรอสามชั่วโมงนะสามชั่วโมงโกโก้ กินร้านนี้จะบอกว่าไม่ต้องสนใจเรื่องอ้วนเรื่องแคลอรี่อะไรนะ เน้นว่ากินอร่อยจัดเต็มแบบมันต้องกินแบบเข้มข้นจริงๆถึงจะแบบถึงรส รอไม่นานมากนะคะวันนี้เขาบอกว่ารอประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ นาที แต่รอบที่แล้วอะเราก็ไม่ได้รอนานมากเหมือนกัน เราอะรู้สึกว่าเราเป็นคนที่ดวงดีมากกับเครื่องดื่มโดยเฉพาะโกโก้ไปที่ไรคือแบบไม่ต้องรอนานเลยไม่เหมือนกับร้านอื่นอย่างป้าเฉอยเนาะที่เราเคยไปถ่ายอันนั้นเรียกว่ายิ่งกว่ารออีกนะ <laughs> โกโก้
อันนั้นไม่เรียกรออันนั้นเรียกตั้งหลักปักฐาน
ตั้งหลักปักฐานใช่ จะตั้งแบบว่าสำมะโนครัวตรงนั้นอยู่แล้วนะคะ เมนูที่เราสั่งนะวันนี้เราสั่งไปสองแก้วตัวโกโก้ที่เป็น signature อะรอบนี้ขอบายเพราะว่ากินไปแล้วอยากจะลองเมนูใหม่ของเขานะที่เป็นกาแฟคือน่ากินไม่แพ้กันเลย แล้วก็สั่งโกโก้ชาเขียวที่รอบที่แล้วประทับใจค่ะ โดนเจาะอีกแล้ว โดนเจาะอีกแล้ว <laughs> มีดวงกับก่อสร้างนะข้างบ้านก็ก่อสร้างมาตรงนี้ก็มีเสียงก่อสร้างอีก ขายดีมาก ขายดีมาก เพราะถูกมากอะทุกคน สี่สิบ บาทอะถ้าไปซื้อในเมืองเป็นร้อยยังมีเลยอะแก้วแบบเนี้ยร้อยยี่สิบห้า แปดสิบ เดี๋ยวไปกินนอกร้านกันดีกว่าจะได้ไม่กวนเขาด้วย คนเยอะมากตรงนี้ นี่ได้แล้วจ้าสองแก้วมีเป็นมอคค่ากับโกโก้ชาเขียวนะคะ เพื่อนๆน่าจะได้เห็นวิธีการทำว่ามันเข้มข้นมาก คือห้ามนับแคลไม่ต้องกลัวอ้วนร้านเนี้ยเขาจัดเต็ม ที่สำคัญคือ สี่สิบ บาทเท่านั้น เดี๋ยวเรามาชิมเมนูใหม่กันก่อน คือเขาว่าตกแต่งขอบแก้วขอบฝาด้านบนอ่ะ ยังทาโกโก้มาอีกอ่ะ แม้เราจะกินไม่ได้นะ แต่เพื่อความสวยงามเขาก็ทำอ่ะ อืมข้นมากดู นี่มันนมข้นนี่ คือข้นมาก แก้วนี้คือเอาจริงๆนะ กลับบ้านแล้วแบบแบ่งครึ่งอ่ะ ยังแตกไปอีกแก้วได้เลยเพชรว่ามันเข้มข้นจริงๆสี่สิบบาทเองอ่ะ ฟันดำปะ
ดำ
ขอยืมกระจกรถข้างๆฟันดำปะ จริงเหรอ โกโก้เข้มข้นเหมือนเดิมเข้มมากอ่ะแล้วแบบได้ความเข้มของกาแฟด้วยแก้วนี้ดีเลยอ่ะถ้าใครอยากลองกินกาแฟเพชรว่าอันนี้ก็ดีแต่โกโก้เมนูที่เป็น signature เขาอ่ะก็ดีมากอยู่แล้วมาชิมอันนึงให้ดูอันนี้เป็นโกโก้ชาเขียวที่รอบที่แล้วเราก็กินไปแล้วนะคะแต่เราชอบมากเลยอ่ะเราว่ามันหอม อืม อืมคือเขาอะเอาโกโก้ผสมชาเขียวแล้วข้างล่างแล้วข้างบนก็คือเป็นน้ำชาเขียวอีกรอบนึงแก้วนี้หอมมากแล้วก็เพชรว่ามันไม่หวานมากคุ้มค่ามากเลยสองแก้วอ๋อรู้เปล่าว่าโกโก้กับช็อกโกแลตต่างกันไงก็คือช็อกโกแลตอะมันคือผงโกโก้กับไขมันโกโก้ซึ่งมันก็จะมีความหอมหวานแต่ผงโกโก้อะก็คือเขาอะเอาช็อกโกแลตอันนี้คือพูดง่ายๆนะเอาช็อกโกแลตอะสกัดไขมันออกให้เหลือประมาณไม่เกิน ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ มันก็เลยเป็นผงโกโก้มันก็จะมีรสชาติที่ค่อนข้างขมแล้วก็อาจจะเฝื่อนกว่าซึ่งก็อยู่ที่ว่าเพื่อนๆชอบแบบไหนซึ่งเพชรชอบโกโก้อะชิมโกโก้ เอาเลยปิดคลิปเลยไหมวันนี้พี่อาร์มไม่มาคิดถึงพี่อาร์มนะคะ ถ้าพี่ได้ดูคลิปนี้อ่ะมาคอมเมนต์หนูด้วย หนูวันนี้ตั้งใจมาหาพี่เลย แต่ว่าก็ได้รับข่าวว่าพี่ออกไปธุระข้างนอกกลับมาไม่ทันจริง ๆ ก็รู้สึกแบบโหเห็นพี่ขายมาตั้งแต่ร้านเล็กๆจนกลายมาเป็นร้านแบบเนี้ยทำใหม่แล้วก็แบบดูดีที่สำคัญคือยังขายราคาเท่าเดิมอ่ะรู้สึกยังประทับใจมาก ตอนนี้แก้วก็คือมีโลโก้แล้วด้วยจากรอบที่แล้วคือเป็นแก้วธรรมดานะคะ ก็ใครอยากมากินแบ็คแจ็คโกโก้นะคะ อยู่ที่ทาวน์อินทาวน์เนี่ยข้างๆ บริษัทขนส่งที่ชื่อเบสนะคะ มาเลยจ้ะสีดำมาโดนกันได้นะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe คลิปให้เพชรด้วย คลิปหน้าจะพาไปไหน ติดตามได้เลยไปแล้ว บ๊ายบาย